ร้องได้ร้องนะลูก
เมื่อเดือนสิบ สิบสองตุลา สองห้าห้าเก้า หนาวหนาวชาวไทยทุกคน ล้นแผ่นดินไทย พาเสด็จ สู่สวง สวรรคาลัย โอ้ ทูลกระหม่อมจากไป หัวใจร้าวร้อน เมื่อมองเห็นภาพเรื่องราวเก่าๆเมื่อคราวก่อน ให้สะท้อน จะหาใด เปรียบในทั่วลา ไม่มีอีกแล้ว ในโลกนี้ ที่เคยมีมา เหนือพระราชา มหากษัตริย์ ของชาติไทย ข้าขอเป็น ข้ารองพระบาท ทุกทุกชาติทุกลมหายใจ ข้าเป็นหลาน ข้าเป็นลูกเกิดอยู่บนพื้นแผ่นดินไทย ข้าภูมิใจ เกิดเป็นไทย ในรัชกาลที่เก้า ข้าขอเป็น ข้ารองพระบาท ทุกทุกชาติทุกลมหายใจ ข้าเป็นหลาน ข้าเป็นลูกเกิดอยู่บนพื้นแผ่นดินไทย ข้าภูมิใจ เกิดเป็นไทย ในราชวงศ์จักรี เมื่อมองเห็นภาพเรื่องราวเก่าๆเมื่อคราวก่อนให้สะท้อนจะหาใดเปรียบในทั่วลาไม่มีอีกแล้วในโลกนี้ที่เคยมีมาเหนือพระราชา มหากษัตริย์ของชาติไทย ลูกขอเป็นข้ารองพระบาททุกทุกชาติทุกลมหายใจลูกจะขอสืบสานต่อพระราชปณิธานให้ไว้สร้างชาติไทยน้อมถวายแด่องค์สถิตฟ้าแดนไกลลูกขอเป็นข้ารองพระบาททุกทุกชาติทุกลมหายใจลูกจะขอสืบสานต่อพระราชปณิธานให้ไว้สร้างชาติไทยน้อมถวายแด่องค์สถิตฟ้าแดนไกลสร้างชาติไทยน้อมถวายแด่องค์สถิตฟ้าแดนไกล รับดอกไม้สิลูกรับดอกไม้เลยลูกตัวแข็งเลยนะเหมือนสตาฟตัวแข็งเลยนะคะขอบคุณค่ะอ่านะคะให้หนูลูกอ่านะคะขอบคุณนะคะโอ้ดรยุพรินทร์เพื่อนซีมาทุกงวดเลยนะเพื่อนนะงานก็เยอะเยอะนะนะคะน่ารักไหมคะน่ารักไหมคะเด็กๆเนี่ยเนาะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอสักท่อนหนึ่งขอสักท่อนหนึ่งดีไหมว่าเด็กเนี่ยร้องได้จริงๆน้องพลึกลองร้องสินิดไอไออุ่นร้องตรงไหนได้บ้างลูกอ่ะ
ข้าขอ เป็น ข้าน้อมถวาย ทุกทุกชาติทุกลมหายใจ
เห็นไหม นี่อ่ะ อาลีนสักหน่อยเดียวไม่รู้เขาขี้อายคนเนี้ย
ข้าเป็นหลานข้าเป็นลูกเกิดอยู่บนพื้นแผ่นดินไทย ข้าภูมิใจ เกิดเป็นใคร ในราช
ภูมิจัก
จั กร
รี ค่ะ เรามีของขวัญจากธกสธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหนูมาอยู่ตรงนี้ลูกมอบให้ด้วยนะคะซึ่งเป็นผู้หนึ่งที่สนับสนุน Concert นี้นะคะนอกเหนือจาก เอฟ เอ็ม นะคะอสมทเอาคุณแกะให้หน่อยนะคะแล้วก็ พร้อมทั้ง Live Station หนึ่งสี่เก้าสี่ซึ่งตัวบัวเองก็จัดรายการที่คลื่นนั้นนะคะนี่ธกสนะคะผู้สนับสนุนรายการ นี้ วันเด็กก้าวตามพ่อพอเพียง นะคะ ถือเลยลูก อีกคนหนึ่งน้องพลึกครับ นะคะ เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าจำคำขวัญได้เปล่าเนี่ยไม่กล้าไม่กล้าถาม ไม่แน่อย่าดูถูกเด็กไม่ได้ อาลีนจำคำขวัญปีนี้ได้ไหมลูกไม่ได้เตรียมกันเลยเนี่ย หนูจะรู้ไหมป้า ไม่เป็นไรหยวนหยวนโถ ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณนะคะค่ะค่ะขอบคุณค่ะก็ อ้าวอีกคนนึงยังไม่ได้อ๋อคนนี้ อาลินจำได้ไหมลูกคำขวัญวันเด็กอะ ไม่ได้เหมือนกัน มองหน้าก็รู้แล้วเนาะไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรป้าป้าคิดไปอย่างนั้นเองนะคะ อ่ะ ตอนนี้ ทั้งสามคนเนี่ยก็อยู่ใน เอ็ม วี พระราชาในดวงใจนิรันดร์กดไลค์ได้นะคะต้องกดคำว่าววัชยาน้อมถวายความอาลัย พระราชาในดวงใจนิรันดร์นะคะขอบคุณครับขอบคุณค่ะอ่ะ หอมหอมหอม โอ้
เมื่อไหร่จะให้กระเป๋าน้อง
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนลูกสวัสดี
น้อง น้องยังไม่ได้กระเป๋า
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
กระเป๋า
สวัสดีค่ะ
เอากระเป๋าให้น้อง
คะ
เอากระเป๋าให้น้อง
โอ้ตายแล้ว ไออุ่นน่ารักมากเราก็เอ๊ะอะไร อาลินยังไม่ได้ โอเคนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะทั้งสามคนน้องพฤกษ์ได้แล้วใช่ไหมลูกได้แล้ว bye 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 คุณผู้ชมทุกคนจุ๊บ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 นี่ ค่ะ ค่ะนะคะขอบคุณมากนะลูกนะค่ะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ ตั้งใจ บอกตรงๆมันเป็นความรู้สึกของของตัวเองที่อยู่ในใจ แต่งไปแล้วก็แบบร้องหลายรอบเลยนะคะอาจารย์หนุ่มภูไทยเรียบเรียงเสียงประสานให้นะคะเนี่ยนะคะอาจารย์อาจารย์ยืนขึ้นหน่อยอาจารย์ เรียบเรียงเสียงประสานเพลงเมื่อสักครู่นี้ นะคะ ไม่เพียงเฉพาะตัวเองร้องส่งไลฟ์ไปให้เพื่อน ส่งให้เพื่อนฟังส่งให้เพื่อนบอกอยากร้องไหมอ่ะเขาบอกอยากร้อง จัดให้เลยทันทีไม่มีข้อแม้เพราะว่าเราหัวใจเดียวกันฉะนั้นท่านทั้งหลายที่ได้เห็นเนี่ยนะคะทุกคนเนี่ยได้อัด เอ็ม วี เอาไว้โอ้ เจ้าของเอ่อชมรมจิตสีชมพูพี่ประภัยนะคะเนี่ยขอบคุณมากค่ะพี่มาให้กำลังใจนะคะโอ้ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะพี่คะค่ะขอบคุณมากนะคะ ค่ะ โอ้หนักอึ้งเลยเนี่ยแสดงว่าสตังค์ทั้งนั้นเลยเนี่ยไม่ใช่น้ำ <laughs> ค่ะก็ต้องเรียนบอกท่านผู้มีเกียรตินิดหนึ่งว่า ความรู้สึกของเรามันไม่ต่างกันแม้ว่าวันเวลาจะผ่านไป ปุ๋ยก็ขอให้บทเพลงบทนี้เป็นสิ่งที่แทนใจของท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ กับบทเพลงนี้จะมีชมรมใจเดียวแล้วก็ชมรม จิตสีชมพูอาสาขับร้องให้ท่านนั้นได้ฟังกันด้วยร้องตามได้นะคะเชิญ